กับ แม็ก TRD ยี่สิบ นิ้ว ตรงรุ่นตัวท็อปเกรดท็อปคันนี้คือ TRD หลังคาดำที่ราคาดีที่สุดในตลาดตอนนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและเน้นย้ำรถบ้านรถบุคคล สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีก็ มาเติมใหม่อีกหนึ่งคันนะครับใครที่พลาดชุดก่อนสี่คันของเดือนมกราหมดไปแล้วนะครับประเดิมกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งความรักคันแรก และก็แน่นอนเหมือนที่ผมบอกไปซื้อรถมือสองช่วงนี้เป็นช่วงที่ ราคาดีน่าคบที่สุดอีกช่วงหนึ่งนะครับวันนี้ผมอยู่กับ FORTUNER ตัวท็อปสุดเลยนะครับ สองจุดแปด TRD หลังคาดำนะครับ Auto โฟร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับหรือคศ สองพันสิบแปด ก็แน่นอนที่เน้นย้ำคศเพราะว่าอะไรเพราะว่านี่เป็น TRD ที่มีการ change ละที่มีการ change เพิ่มออปชั่น นะครับ change เพิ่มออปชั่นหลังจากที่ตัวแรกออกมาปี สิบหก สิบเจ็ด ก็โดนบ่นกันว่ากักไว้เยอะนะครับตัวนี้ก็เพิ่มให้มา เพิ่มให้มาเพิ่มให้มานะครับบางส่วนบางส่วนอย่างอย่างอาทิเช่น กิวหน้าก็จะเป็นกิว Full แอล อี ดี แล้ว นะครับ แต่ก่อนที่ตัดหมอกเป็นหลอดไส้ธรรมดาคิดดูว่ารถ รถใหม่เนี่ยน่าจะเกือบประมาณเกือบล้านแปดนะครับ Black Top เนี่ยเกือบล้านแปดแสนกระโดดก็เพิ่งได้มาในตัวนี้ตัวแรกที่เป็น Full แอล อี ดี เป็น Daytime มีให้อยู่แล้ว Daytime Bi-Beam มีให้อยู่แล้วนะครับนี่คือเน้นย้ำว่าเป็นปี สองพันสิบแปด และที่สำคัญ ก่อนที่จะไปชมว่ารถคันนี้สวยเดิมขนาดไหนผมให้ราคาไปแบบ แบบดูกลางไลฟ์แล้ว stop แล้วโอนจองก่อนกลัวไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าคันนี้คือ TRD หลังคาดำที่ราคาดีที่สุดในตลาดตอนนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและเน้นย้ำรถบ้านรถบุคคล ท่านจะซื้อสดซื้อผ่อนไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการขาย นะครับรถเช็คศูนย์ตลอดกุญแจสำรองครบ เก้าเก้าเก้า คิดดูรถใหม่กับล้านแปดหายไปประมาณ แปดแสน นะครับช้าไม่ทันอีกแล้วนะครับคันนี้ นะถ้า FORTUNER ส.ศักดาได้คัดมาก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ชุดสี่คันแรกของมกราปีหกเจ็ดหมดแล้วนะครับนี่คือชุดใหม่นะครับนี่คือชุดใหม่แยกรีวิวให้คันนี้เป็นคันแรกนะครับคันนี้เป็นคันแรกนะนี่ สวยเดิมกิ๊บ นะครับเดี๋ยวช่วยสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็ต้องการบางทีศักดารีวิวโอเคละรถ body โครงสร้างสวยอยู่แล้วแต่บางทีอยากฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับเครื่องนิ่มเครื่องดี แจ่มๆอยู่หรือเปล่าก็เน้นย้ำให้นะครับจัดไปนะครับ นี่ เป็นเครื่อง สองพันแปด ดีเซลเทอร์โบนะครับหรือรหัสเครื่อง หนึ่ง จี ดี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเนี่ยนะครับเป็น สองพันสิบแปด แท้นะครับจูน สิบแปด นะครับจดทะเบียน สิบเอ็ด กันยายน ปี หกสิบเอ็ด นะครับก็ตีซะว่า รถ หก ปี นะครับรถ หก ปี นะ สวยๆแจ่มๆ เครื่องนิ่มๆนะครับ นี่เป็นไงใครที่เป็น แฟนคลับเป็น เอฟ ซี ที่อยากจะได้ Fortuner บอกเลยว่า มาแล้วนะครับมาแล้ว ต้องว่าถ้าเป็นเมื่อสักต้นปีที่แล้วเนี่ยรุ่นนี้น่าอยู่ประมาณสักล้านสอง เพราะว่ารถใหม่แพงรุ่นนี้แพงนะครับแพงหลุดมาเป็นมือสองตอนนี้ราคาหายไปเกือบครึ่งแล้ว นะครับเกือบครึ่ง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เป็นยางยางดีดอกเต็มชุดที่สองแล้วนะครับดันลอปแกนเทคกับ แม็ก ที อาร์ ดี ยี่สิบ นิ้ว ตรงรุ่นตัวท็อปเกรดท็อปเพราะว่าคันรุ่นนี้โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่าพูดง่ายๆคือหล่อลงตัวมาจากโรงงานอยู่แล้ว นะครับทั้งชุดแต่งทั้งล้อแม็กนะครับหลังคาดำภายในเป็นดำแดง เขาเรียกว่าหล่อตั้งแต่เกิดนะครับหล่อตั้งแต่เกิดนะครับเบาะไฟฟ้าให้มาสองข้างใน ที อาร์ ดี คันนี้รุ่นนี้ตัวแรกนะครับสิบหก สิบเจ็ดไม่ได้นะสิบหก สิบเจ็ดยังไม่ได้ นะเพิ่งมาได้ในช่วงปลายปีได้อยู่สิบเจ็ดปลายปีได้อยู่เพิ่งมาได้คิดดูนะครับก็โดนบ่นกันไปนะแล้วก็ฟังก์ชันภายใน ดูเลขไมล์กันก่อนนะครับนี่เพิ่งไปเช็คศูนย์เช็คระยะมาให้นะครับเพิ่งไปเช็คศูนย์เช็คเข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วไมล์แสนแปดนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันกิโล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะนี่ ก็จะเป็นตัว full option ที่สุดณตอนนั้นก็คือ option ดีที่สุดในตอนนั้นนะครับหน้าจอก็จะเป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อก นะหน้าปัดตรงกลางก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลข้างๆก็เกจวัดความร้อนนะครับเกจน้ำมันนะครับวัดรอบความเร็วก็จะเป็นแบบอนาล็อก นะตัวนี้แล้วก็ cruise control มี cruise control paddle shift multi นะครับแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed พร้อม sequential นะตัวนี้ขับแรงมากบอกเลยแรงมากนะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าไม่ตันนะรุ่นนี้นะครับถ้ากล้า <laughs> ลองมาแล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบ part time นะครับขับสี่เป็นแบบ part time เพราะว่าตัวก่อนมันจะเป็นมันจะเป็น full time ที่เป็นแชมป์ตัวนี้เป็น part time นะครับ part time สามารถปรับได้นะครับเป็น shift on the fly ไฟฟ้าหมดแล้วตอนนี้นะครับ ดี เอ ซี วี เอส ซี มีให้ครบขับสอง สี่ low สี่ high มีครบแอร์ดิจิตอลกล้องถอย navi ครบหมด T-Connect แจ่มๆกันไป นะภายในก็สวยตรงเอกลักษณ์อยู่แล้วก็เอกลักษณ์เขาคือก็จะเป็นเบาะหนังดำแดงตัดด้วยลายคาร์บอน Kevlar แล้วก็ใส่เครื่องเสียง เจ บี แอล ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วสไตล์ของ ที อาร์ ดี Sportivo ฉะนั้นแล้ว เป็นรถที่ขับขี่แบบสปอร์ตภายในก็สปอร์ตและก็ตอนนี้ราคาคันนี้ โอ้โหฮอตไม่รู้จะฮอตยังไงแล้วกับรถที่สวยเดิมกริบรักษาดีนะครับยางใหม่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สายไหมกันเลยทีเดียวนะ ใครเห็นตัวนี้บอกเลย <laughs> มั่นใจมากนะครับ สายไหมแน่ๆนะ ถ้าขาย TRD หลังคาดำ Full Option ตัวเต็มอย่างนี้นะครับ สวยทั้งภายนอกและภายใน ใครชอบเล่นหา ตอนนี้ราคาเข้าถึงจับต้องได้แล้วนะครับ โอเค แต่ก่อนอาจจะโอ้ผ่อนแล้วเกือบสองล้านนะรุ่นนี้นะไม่ไม่เกือบสองล้านเลยนะครับ ถ้าซื้อกันผ่อนตอนนั้นก็ประมาณสองล้าน แต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ไม่ถึงล้าน นะครับ ถ้าซื้อผ่อนก็คงไม่เท่าไหร่นะครับ ผ่อนอยู่สักวันสักหมื่นกว่าบาท ใครที่ชอบสนใจ จัดหนักจัดเต็มให้แล้วนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์โดยสศักดานะครับ Fortuner มือสองจัดให้จำๆก็ TRD เนี่ย จะสวยทั้งกลางวันและกลางคืน กลางวันเป็น black top หลังคาดำกลางคืนเนี่ยไฟไฟ daytime แล้วก็ไฟท้ายที่เป็น Full แอล อี ดี เนี่ยสวยมาก แล้วก็ตอนกลางคืนเวลาเปิดฝาท้ายจะเท่สุด จะเท่สุด เพราะว่าแบบไปเที่ยวห้างไปเนี่ยไปงานเปิดฝาท้ายโชว์ มันจะเป็นซับวูเวอร์แล้วก็มีแสง โลโก้ TRD ยิงลงพื้นนะครับ คือพูดง่ายๆคือขิงว่า TRD แท้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาไปแต่ง TRD เขาจะไม่มีไฟไฟที่เป็นโลโก้ TRD แต่ตอนกลางวันอาจจะไม่เห็น นะครับนะแต่ในสิ่งอื่นใด รถ หน้าหลังสวยเดิม สีเดิม ไม่มีขยับสักตัว นะครับ ไม่มีขยับสักตัว เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง เป็นเบาะห้อยแบบนี้ สไตล์ TRD แอร์ราวสามตอน สวยแจ่มลงตัวเป็นรถที่ ครบองค์ประกอบอีกหนึ่งคัน ก็คือหนึ่ง ราคา นะครับ ราคาชัดเจนมากว่า ถูกคุ้มดี ประหยัดไปเกือบล้านอ่ะแปดแสนนะครับ ประหยัดไปแปดแสน กับสองรถสีเดิมทั้งคัน นะครับ รับประกันความพอใจนะรถสีเดิมทั้งคัน รับประกันความพอใจ สามก็คือ รถที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของงานขาย ขายได้ทุกเงื่อนไข หลายคนบอกว่าไปซื้อรถโอ๊ยติดเรื่องติด บางคันซื้อขายถูกก็จริง ซื้อสดมาต้องบวกวงบวกแวตคันนี้ไม่มี นะครับสี่คือรถเช็คศูนย์ตลอดกุญแจครบ นะครับ และก็ห้าก็ต้องซื้อกับสศักดานะครับจำเป็นมากตรงนี้นะครับ <laughs> เบอร์โทรเบอร์โทรขึ้นด้านล่างคลิปเรียบร้อยนะครับ เบอร์โทร contact ไลน์ขึ้นด้านล่างคลิปเรียบร้อยกับ Toyota Fortuner TRD Sportivo ตัวท็อปนะ สองจุดแปด Auto โฟร์ หลังคาดำปี หกสิบเอ็ด หรือว่าปี สองพันสิบแปด คันนี้ สวยจัดชัดเจน นะครับ ราคาเป็นกันเองเข้าถึงจับต้องได้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช้าไม่ทัน ฝากติดตามทุกช่องทาง ไลค์แชร์ คอมเมนต์ พูดคุยกันได้เรื่องรถมือสอง ไว้ใจสศักดา สวัสดีครับ